สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับส้มค่ะ วันนี้คอกาแฟห้ามพลาด เพราะว่าวันนี้นะคะ ส้มมีผลิตภัณฑ์เนี่ยที่หลายๆ คนคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีขออนุญาตเก็บไว้ข้างหลัง และตอนนี้เอามาโชว์แล้วค่ะ นี่คือ Joy Coffee New ค่ะ เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงนะคะ ขนาด สิบห้า กรัม โอ้ยต้องบอกว่าน่ากินมากเลยอ่ะ คือคอกาแฟเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะคุณผู้ชมหนึ่งซองใหญ่ๆแบบนี้ สิบห้า กรัม มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ซองเล็กด้วยกันอ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคอกาแฟห้ามพลาดยังไงบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า Joy Coffee New เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นกาแฟชั้นดีเรียกได้ว่าอร่อยเลยค่ะ คืออย่างนี้คุณผู้ชมคะนี่เป็นกาแฟ three in one three in one นี้คือยังไงดี เรียกว่าคุณกินปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ลิ้มรสแห่งทั้งกาแฟเห็นเป็นกาแฟแบบชั้นเลิศรสเลยนะ แล้วได้ลิ้มลองส่วนประกอบที่ต้องบอกว่า แบบเหนือชั้นกว่ากาแฟที่คุณผู้ชมเคยกินค่ะ แล้วที่สำคัญกินแล้วเนี่ยติดใจแน่นอน ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ส่วนประกอบของกาแฟเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะใน Joy Coffee New เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือง่ายๆเขาจะผ่านการคั่วบดมาก่อนนะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง Joy Coffee New เขาจะผ่านการคั่วบดมาอย่างพิถีพิถันเลยค่ะ แล้วพอเวลาเขาคั่วบดอย่างพิถีพิถันใช่ไหมเขาก็จะมีกลิ่นหอมๆค่ะ ของกาแฟ นอกจากนี้ยังผสมด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพทำให้กาแฟมีรสชาติที่ดีและกลมกล่อมด้วยอ่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันดีกว่าว่า เวลาที่เรากินเนี่ยเราจะรู้สึกว่า รสชาติ ความเข้มข้นมันขนาดไหนเขาบอกเลยนะ พอกินแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า หนึ่ง มันหอม สอง มันจะรู้สึกมีความเข้มข้น สาม ค่ะ เต็มสูตรของกาแฟอย่างแท้จริงก็เลยบอกไงว่าคอกาแฟแบบตัวจริงเลยห้ามพลาด นี่อย่างนี้คุณผู้ชมคะคือตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีการใช้ไขมันทรานส์นะคะ ไขมันทรานส์เนี่ยคุณผู้ชมตัวนี้ไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าส่วนผสมอันไหนที่มีไขมันทรานส์เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเสี่ยงมากๆ ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่มีเพราะว่าเขาไม่อยากจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงไงต่อทั้งโรคหัวใจแล้วหลอดเลือดเพราะฉะนั้นตัวนี้ไขมันทรานส์ไม่มีให้เรารู้สึกว่าปวดใจแน่นอนทานแล้วเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสุขภาพดีด้วยแล้วก็ได้ลิ้มรสของกาแฟด้วยนะคะ มีไขมันคือจริงไม่มีเลยแหละเอาง่ายๆเป็นไขมันแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์พูดงี้ดีกว่า แต่ว่ายังคงรสชาติอร่อยเหมือนเดิมกลมกล่อมถึงแม้ว่าจะมีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามค่ะ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ทีนี้ว่าพอมันไม่มีไขมันแล้วมันจะอร่อยยังไงเขาใช้นะคะ คือเขาอย่างนี้ เขาใช้ครีมเทียม แต่เป็นครีมเทียมที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนึกออกปะเพราะฉะนั้นนะคุณสมบัติก็คือแบบนี้ค่ะ ไขมันจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมันมันมันไม่มีไขมันปาล์มดังนั้นเนี่ยพอไม่มีไขมันปาล์มมันก็จะไม่มีพวกคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินแน่นอนว่า มันก็จะไม่เพิ่มทั้งไขมันแล้วก็จะไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจแล้วหลอดเลือด แล้วที่สำคัญเป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงใช่ไหมจ๊ะ บอกเลยว่าเขาสามารถชงได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีบอกไว้ทางด้านหลังและเหล่าสมาชิกว่าเออวิธีในการชงเนี่ยเอามาซองนึงนะ แล้วก็ฉีกเลยเทลงไปในถ้วยอาจจะเติมน้ำร้อนเข้าไปนะหรือว่าบางคนอาจจะใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วคนให้ละลายก็แล้วแต่ คืออย่างส้มมาชอบกินจริงๆส้มไม่กินกาแฟนะ แต่พอมาเจอ Joy Coffee จะบอกเลยว่าเฮ้ยต้องกิน เพราะอะไรไหมคะคุณผู้ชมมันเป็นกาแฟที่ขึ้นชื่อว่า Joy Coffee แล้วว่าเหล่าสมาชิกจะไม่ลองกินได้ไง แล้วพอเราไปงานต่างๆ ตามสัมมนาของ JoinAndCoin เนาะก็จะมีกาแฟของบริษัทเราเนี่ยแหละค่ะมาเสิร์ฟตลอดฉะนั้นเนี่ยส้มก็เลยอืมหนึ่งในนั้นส้มก็มีสายเลือดของ JoinAndCoin แล้วส้มก็เลยลองกินว่าเออมันเป็นยังไงพอกินปุ๊บโหไม่น่าขายดิบขายดีเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ Joy Coffee เนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาเขาดีอยู่แล้ว แต่เนี่ยเป็น Joy Coffee NEW ที่ตัวเนี้ย เขาจะมีกรดลอริก กรดลอริกเนี่ยนะคะ ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย เขาจะมีไขมันดีค่ะ จากมะพร้าวที่ช่วยในการเผาผลาญนะคะ เป็นการเผาผลาญเขาเรียกว่าเหมือนพลังงานต่างๆ หรือบางทีเนี่ยอาจจะช่วยในการเผาผลาญไขมันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทานแล้วจะไม่เพิ่มความอ้วน แต่ว่าได้สุขภาพดีกลับไปและที่สำคัญ ได้ริมรสของกาแฟอย่างแท้จริงค่ะอ่ะ มาดูส่วนประกอบกันดีกว่า Joy Coffee NEW เนี่ยนะคะคุณผู้ชมกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงหนึ่งซองใหญ่ๆแบบนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ซอง ส่วนประกอบสำคัญเขาจะเขียนไว้หน้าซองเลยค่ะ มี แอล-คาร์นิทีนนะคะ วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สิบสอง และวิตามิน บี หก และก็ยังมีส่วนประกอบที่สำคัญอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่น สารสกัดมาจากถั่วขาวนะคะ ไนอาซิน แล้วก็ซูคราโรสนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างส่วนประกอบเขาคัดสรรมาเพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติ ทั้งเข้มข้น ทั้งหอม ทั้งเต็มสูตรและความอร่อยให้กับคอกาแฟค่ะ นั่นคือ Joy Coffee NEW นั่นเองค่ะ วันนี้ใครสนใจสั่งซื้อไปเลย สอง ช่องทางคอกาแฟห้ามพลาด หนึ่ง แอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ กดดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางตรงไปเลย เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายแน่นอนส้มรับรองแล้วที่สำคัญ เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่หลายๆคนชอบจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้ว ลาไปก่อนในครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ